จะประมาณนี้ เขางัดมาใกล้ชายฝั่งแล้ว เอาแล้วครับทุกคน และน้าป้อมนี่น้าป้อม ที่เรางัดอีกแล้ว ไม่เหลือครับ แทบจะทุกไม้เลยต้องยอมครับวันนี้ จังหวะนี้ครับไม่เหลือครับ ดูไซส์แต่ละตัวนะ
เต็มยศเลยครับ
ครับลุยครับนะ วันนี้หลังเลิกงานครับผม ลุยสองคนกับน้าป้อมสองคน ตกปลาชายฝั่งครับ หมายว่าสันเบนะครับผมใจกลางซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับ ช่วงนี้ปลามัน เข้ามาชายฝั่งนะครับเป็นช่วงฤดูนะเดือน ตุลาเนี่ยถือว่า ปลากำลังเข้าเลยไซส์ใหญ่ อุปกรณ์นะครับผมก็บอกไปหลายคลิปนะครับ คัน9ฟุตนะครับ weight มันเป็นคันตกหมึกทุกคน weight คันนี้ คัน9ฟุตรอกเบอร์ 2,500 นะครับสาย ในรอกสาย10ปอนด์นะครับผมแล้วก็สาย shock lead 12ปอนด์นะครับสาย shock lead 12ปอนด์แล้วตัวเบ็ดเบอร์5นะครับตัวเบ็ดตูดแบน ไม่ใส่ตะกั่วนะครับตกแบบ free line สายวิ่งไม่ใส่ตะกั่ว โอ้มีคนเกาหลีมาหลายคนเลย โอเคเดี๋ยวพวกเราจะลงตรงนี้นะครับผมมาลงพละ ไอ้ย เหยื่อที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือกุ้งนะครับผมที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต กุ้งตัวนี้ตัวใหญ่สัก6ชิ้นน่าจะได้ตัวนี้ กุ้งตัวใหญ่ สัก4แล้วกัน แบ่ง4ก็ขนมปังปั่นนะ ปั่นก็ไม่ต้องละเอียดมากนะครับผม จะประมาณนี้ กุ้ง1ชิ้นนะครับแกะเปลือกออกก่อน นะครับผม ก็เอาน้ำหยอดขนมปังไม่ต้องผสมน้ำนะครับผม แค่เอาน้ำ หยอดลงไปแล้วก็บีบ ปั้น เห็นก้อนนะครับ บีบติดกับสายช็อกโกแลตนะครับ วิธีนี้เป็นที่นิยมกัน ในซิดนีย์ออสเตรเลียนะส่วนมากเขาจะตกแบบนี้กันหมดเลย แต่ที่ไทยผมไม่รู้ว่าเขาตกแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ผมอยากจะแนะนำนะวิธีนี้มันได้ผลนะครับถ้ามีตัวไม่ยากเลย มีตัวเป็นต้องโดน แล้วก็ตีออกไปตอนนี้ระดับน้ำกำลังจะลงนะครับ น้ำลงสุด 5:30 ปรับเบรกนะครับผมอย่าให้มันตึงเกินไปอย่าให้มันหวานเกินไปนะ แล้วก็รอครับ สังเกตอาการสายนะครับผม วิธีนี้นะมัน เราต้อง ตาเร็วแล้วก็มือเร็วด้วยนะครับผม เพราะว่าจังหวะปลาดึงอ่ะมันเร็วมากปึ๊บปึ๊บ เราต้องวัดสวน สำหรับมือใหม่มันจะอ่านจังหวะลำบากหน่อยนะครับ น้าป้อมหิ้วมาแล้วครับ1 แต้ม นี่ก็ได้ตัวใหญ่นะประมาณกิโลเนี่ย ผมวัดทีเดียวสาย เมนขาดไปทั้งชุดครับต่อใหม่นะเสียเวลาอีกแล้ว ตอนกดถ่ายไม่ทันตอนมันดึงเมื่อกี้ผม ต่อแบบ เร่งด่วนนะปมนี้มันจะใหญ่หน่อยมันไม่เหมือน FG นะ FG มันจะดีกว่าปมเล็กกว่า ต่อสายหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสียเวลาไปเลยครับ ผมไม่ได้เอารองเท้า ใส่ลุยน้ำมานะก็เลย ยืนอยู่ข้างๆไกลชายฝั่งหน่อย และน้าป้อมนี่น้าป้อมโดนแล้วครับ เดี๋ยว โอ้น่าจะมีไซส์นะครับเนี่ย ลูกพี่ใหญ่แล้วอัดแล้วครับ มันจะไซส์ใหญ่นะครับมาแล้วเนี่ยโอ้ไซส์เป็นโลครับ โอ้โหนะโคตรใหญ่เลย น่าจะกิโลกว่าครับตอนเนี้ย ไซส์เป็นโลแล้วครับ ระวังหลุดนะ เรียบร้อย2 แต้ม <laughs> อัดอั้นมานานเนาะหลายวีคเนาะ จัดไปใส่กิโลกว่าแล้วโอ้โหเดี๋ยวมันดึงเบ็ดผมมัวแต่ดูนะ โอ้โหกระชากเบ็ดคามือผมเนี่ย ไม่โดนว่ะ ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกแล้วทุกคน ต้องลงน้ำลุยแล้วครับ เห็นน้าป้อมเยอะคนเดียวไม่ไหวแล้วครับต้องถอดรองเท้าสู้ครับ มาดิ กลัวที่ไหนในน้ำทะเลอ่ะ <laughs> ไม่ลงทุนไม่ได้เยอะครับ <laughs> ต้องลงทุนหน่อยยอมเปียก เพราะว่าปลามากินไก่ทุกคน ปลามากินห่างจากฝั่งประมาณ เกือบ10 เมตรนะครับมันความห่างจากชายฝั่งนะครับผม ไอ้วิธีนี้นะทุกคนถ้าเราตีไปแล้วมันไม่มีอาการไม่มีปลาเล็กปลาอะไรมาตอดประมาณ2 นาทีนะครับให้หมุนกลับมานะครับผม หมุนกลับมาแล้วเอาขนมปัง โกกแล้วตีใหม่นะครับผม เราไม่ต้องรอนานนะครับ ถ้าเหยื่อมันถึงพื้นมันจะไม่ค่อยตามลงไปกินนะทุกคน ไอ้ปลาประเภทนี้มันกินระดับกลางน้ำนะครับผม ลูกพี่ผมเยอะอีกแล้วเนี่ย น่าจะมีไซส์ครับผม รอน้ำขึ้นเดี๋ยวผมค่อยตี ไปครับน้าตามครับ เอาหน้าผมตีนะ ก็นะเขางัดมาใกล้ชายฝั่งแล้ว2 โล โอ้โหไซส์กิโลกว่าครับ โคตรใหญ่นะ3 แต้มแล้วล่ะเนี่ย <laughs> ผมยังไม่ได้เยอะเลยครับน้านำไป3 ตัวแล้วครับ เอาแล้วครับทุกคน เอาแล้วครับ โหสายวิ่งกับจรวดแล้วครับ ไอปลา Trevallies ทุกคนปากมันค่อนข้างบางนะครับผมเราอย่าปิดเบรกแน่นนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะกระชากแล้วปากฉีกแล้วหลุดอ่ะสูงมากเลยเราต้องค่อยๆเล่น เปิดเบรกไว้นิดนึงไม่ต้องปิดแน่นนะครับ น่าจะมีไซส์อยู่ครับตัวนี้ ไหนขอดูหน้าหน่อยสิอู้ใหญ่อยู่ ไซส์กิโลอยู่ครับ โอ้ติดปากนิดเดียวนะ โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ครับเป็นโลอยู่ครับ เต็มปากบนเห็นไหมครับ ปากมันจะเริ่มฉีกแบบนี้ครับทุกคนเห็นไหม ถ้าเราปิดเบรกแน่นนะปึ๊ดขาดเลยครับผม ฟรีไลท์สายวิ่งไม่ใส่ตะกั่วนะครับมีตัวนี้ไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวผมจะเอาปลาไว้แถวนี้แหละ ไม่เลือกครับ อ๋อผมปิด หมุนขาลอกไม่แน่น ครับผม ตัวนี้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ ไซส์เล็กนะผมจะปล่อยมัน ไอชาวเล่ทุกคนมัน เขากำหนดไซส์นะครับผม ต้องยาว30เซนขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่านั้นเราต้องปล่อยนะครับ ต้องทำตามกฎด้วยนะครับผม ไป ขี้เรางัดอีกแล้ว ตามไหมตามไหม ย้อนไปทางซ้ายแล้วครับ ตัวนั้นนะนี่ข้างหน้านะ ดิ้นก็ดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ยครับ พยา เขาตัวที่สี่แล้วอ่ะ เขาตัวที่สี่แล้วน้ำติดกล้อง ผมก็รีบลงแล้วครับ ตีไกลโอกาสได้ตัวใหญ่สูงมากทุกคนเราต้องตีไกลๆนะครับผม โอบขนมปังให้ดีถ้าโอบไม่ดีเวลาเราตีขนมปังมันจะแตกนะครับผม วิธีนี้ถ้ามีตัวได้ผลเร็วที่สุดเลยครับผม เหยื่อจิกเหยื่อปักเหยื่อหนอนยางอ่ะมีคนเอามาตกแล้วครับยังสู้เหยื่อสดขนมปังไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าตัวเล็ก เหมือนมันมาสู้ข้างหน้าครับผม ผมก็คิดว่าตัวเล็กๆที่ไหนได้มัน วิ่งสวนมาครับ โน่น โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ ไซส์เกือบโลอยู่ครับ อ๋อจับคอจับคอ มาแล้วครับ ตัวที่สองของผมมาแล้ว ตัวนี้ไซส์ใหญ่กว่าตัวแรกนะครับผม ปกติผมจะคีมปลดง่ายกว่า โอเคทุกคนตัวที่สองผมมาแล้วครับ น้ำป้อม4แล้วครับผม2นี่จะไซส์ใหญ่ๆเท่านั้นนะครับทุกคน น้าอัดตัวที่5แล้วครับ ลุดคัดลุดคัด <laughs> เอาหน้าผมจะลงแล้วนะ ไม่รอนะ ผมไม่รอแล้วครับอัดเลยครับ อ๋อ <laughs> สีแต่ขนมปัง เอาละครับทุกคน เนี่ยผมกดถ่ายไม่ทันอ่ะจังหวะที่ผมวัดอ่ะ โอ้ออกซ้ายแล้วครับผม อย่างตึงแล้วครับ นี่อยู่ข้างหน้าผมแล้ว ข้างหน้าแล้วครับ เฮ้ยเอาละเข้าสาลาย เข้าสาลายออกมาแล้ว เอาละครับตีตื้นแล้วครับ3แต้ม ใส่เป็นโลแล้วครับโลกว่าแล้วนะตอนนี้ กินลึกไหมเนี่ย โอ้ไม่ลึกค่อยชั่วหน่อย โอเคดีแล้วมันเกาะไม่ลึกมาก แต้มที่3แล้วครับ สู้นะป้อมไม่ได้นะป้อมเขาเล่นเป็น5เป็น6แล้วครับ โอเคคือตอนนี้ต่อ แทบจะทุกไม้เลยต้องยอมครับวันนี้ ต้องยอมเขาครับเสื้อส้มนี่ อั้นมานานใช่ไหม
วางไว้แล้ว
ปลาเข้าโคตรดีเลยวันนี้ ไอ้ขนมปังมันเป็นตัว อ่อยนะครับผม อ่อยให้ปลามันเข้าเร็วขึ้นนะครับถ้ามีแต่กุ้งอ่ะมันกินช้าทุกคน แต่ละตัวนะโคตรใหญ่ทั้งนั้นเลย ไซส์โลกว่าโลกว่าทั้งเลยอ่ะ ไม่ธรรมดาจริงวันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ครับ มูไม่ทัน โอ้โหกระชากคามือแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้เก็บสายปรับสายเลยครับกระชากคามือเลยโมแต่ดูนะป้อมอ่ะ โอ้กินโคตรเร็วไม่จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ไม่เหลือครับ โอ้ไซส์ตึงๆทั้งนั้นเลยครับ อ๋อออกขวาแล้วครับผม ออกขวาแล้ว มาซ้ายครับ วนมาซ้ายแล้วครับ โอ้ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ได้ไซส์อยู่ ตัวเล็กกว่าน้าทั้งนั้นเลยอ่ะ <laughs> ไซส์ 7-8 ขีด โอเคไซส์สวยอยู่ ไซส์นี้ซาชิมิอร่อย ที่นี่เขาเรียกว่าปลาไอ trevally ทุกคน silver trevally นะครับชื่อเต็มมัน ตั้งยาว30 เซนนะครับผมตัวนี้ได้แน่นอนประมาณ 8-9 ขีดนะครับ4แล้วครับ ตีตื้นน้ำป้อมมาละ จังหวะนี้ครับไม่เหลือครับ ไม่เหลือครับ วิ่งสวยมาก อ้าวเรียบร้อย ปล่อยปลาครับน่าจะหลุดครับไปแล้วไปแล้ว จังหวะนี้ไม่เหลือครับ มาลุ้นกันครับไซส์ใหญ่หรือเปล่า อู้กระเบนอยู่ข้างหน้าผมตัวโคตรใหญ่เลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วออกขวาแล้ว วนมาซ้ายครับ โอ้ย ดูวิ่งปื๊ดวิ่งปื๊ดไซส์นี้ ไซส์เด็กแว้นครับเราไม่นับ ปล่อยนะครับ ที่จริงให้แนะนำไอ้รองเท้าใส่ สำหรับตกปลาชายฝั่ง โขดหินอะมันอันตรายมีเปลือกหอยนางรมโคตรขม ลืมใส่ถุงเท้า ปกติจะใส่ รองเท้าล็อกตลอด นี่ไม่เหลือครับจังหวะนี้ ฮอตเหลือเกินวันนี้ ใช่ไหม จังหวะนี้ครับไม่เหลือครับ โอ้ย สายวิ่งกรีดน้ำสักขนาดนี้ ไซส์เด็กแว้นเนาะเนี่ย จริงด้วยครับ ไซส์เด็กแว้น ที่จริงตัวนี้ก็จะถึงไซส์น่าจะถึงแต่ว่าผมไม่เอานะครับผมมัน ผมว่ามันเล็กไปสำหรับผม ถ้าจะเก็บก็เก็บได้นะครับ30 เซนอ่ะแต่ตัวนี้ผมปล่อยนะครับผม ไซส์โอ้ 4-5 ขีดแล้วจะมีปล่อยนะไป เอาเดี๋ยวตัวใหญ่ๆครับ ชื่ออะไรนะมาฟอ จิโน่
โลโล
โลโล เอ้ยน่ารักจังเลย วิธีเกี่ยวกุ้งทุกคนบางคนเขามีเทคนิค เวลาเกี่ยวปั๊บ บีบบีบ บีบให้กุ้งมันแตกๆนะเพราะว่า ถ้าบีบอ่ะ มันจะลอยน้ำได้นานนะครับ ถ้าเราไม่บีบมันจะจมเร็วทุกคน
วัดครั้งแรกก็มันตามมันก็ไม่ตามมาแล้ว ต้องวัดตั้งแต่ครั้งแรกก็เปล่า
หลังจากเงียบไปนาน
ก็ตีตั้งนานยังไม่โดนเลยนะ โอ้โหหวานจริง
มันเพิ่งเข้ามา เงียบไปนานมากเลย
ปลาหนึ่งปังประมาณ5 ก้อน
ไซส์เล็กหรือเปล่าเนี่ย
ได้อยู่ครับเล็ก
โอ้บีม ปลาอีคุด โอ้ได้ปลาอร่อยแล้วครับ ปลาอีคุดปลาอีคุด ครับไซส์อร่อยแล้วเนี่ยนะ ได้ปลาอร่อยแล้วครับผมปลาอีคุดไซส์ ครึ่งโล อ๋อหวานเจี๊ยบเลยครับ ทำปลาเผาโคตรอร่อยเลยบีม หรือว่าปลาอีคุดอะทุกคน โอเคเก็บปลาก่อนนะครับผมไซส์สวยเลย นี่ให้น้องขึ้นก่อน มีหน้าเราวิ่งดีจัด <laughs> เกี่ยวท้องเลยครับ มาขึ้นมาสุดรอ อ้าวโดนสายเขาด้วย สายของคนนั้นอะ
I think I got your line actually.
เอาปลาขึ้นมาก่อน โอเค ผมจะนะ
มันสะบัดหัวมาเหมือนยักษ์คุดอะโอ้ไม่ใช่แล้ว ใช่ใช่ใช่ดีดี
ไม่ใช่นะไอ้ทาวารี่
รีบ
นึกว่าอ้าว
อ้าว
ไซส์ได้อยู่ ครับ ไซส์ได้อยู่30 เซน หวานเจี๊ยบ แต่เวลาอีก1 ชั่วโมงนะครับประมาณ6 โมงผมก็จะกลับ วันนี้นะป้อมโหดมากครับ ไซส์ใหญ่ๆดูในกล้องมันอาจจะดูตัวเล็กนะทุกคน แต่ไซส์ปลาจริงๆมันไม่เล็กเลยนะครับ ดูตัวนี้ทุกคนดูมือผมนะ เพียงหางเองอ่ะ เกือบ2 กิโลอ่ะตัวเนี้ย แต่ละตัว ไม่ธรรมดาไซส์ปลาแต่ละตัว แนะนำมาตกปลาชายฝั่งวิธีนี้ทุกคนได้ผลดีแล้วก็ได้ผลเร็วนะครับผม โดนกระสนันแล้วครับ
ลืมป่ะ
ไม่รู้
โอ้
ทำไม
ลืมแล้ววิ่งนะ
คาวาเล่แน่เลย พะโด ได้แต่ลูกปลาเฮ้ย ตัวเล็กเกินไปอ่ะ ปล่อยนะครับ undersize ตอนนี้เวลา6:30แล้วทุกคนในเวลาเก็บของแล้วครับ มาดูผลงานของผมกับนับป้อมนะครับนี่พระเอกของเรา ได้กี่ตัวครับ
ไม่รู้ครับ
โอ้
กองอยู่
น้ำหมดบ่อแล้วมั้งนะงัดขึ้นมา อันนี้ของผม <laughs> โซนนี้ของผม นี่ทุกคนผลงานในวันนี้ครับงัดจนปวดแขนครับ เห็นแบบนี้ไม่ใช่เล็กๆนะครับทุกคนดูไซส์แต่ละตัวนะ นับป้อมนี่10 กว่าแล้วครับ ตกฟรีไลท์สายวิ่งชายฝั่ง โอเคได้เวลาเก็บของกลับบ้านทุกคน หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ทุกคนฝากติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้โห เกือบ20 กิโลแล้วมั้งนะ โคตรเยอะเลยอันนี้ได้ ฟรีไลท์สายวิ่งวิธีการตกผมก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ปลาอีคุดนะป้อมได้หลายตัวเลย ยอด